สวัสดีค่ะ กลับมาต่อนะคะกับ ทฤษฎี ใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเรามาเรียนไปด้วยกันฝึกไปด้วยกันนะคะก็อยากจะทำเป็นคลิปออกมาอย่างนี้แหละก็จะแบ่งปันเพื่อนๆด้วยเราได้คุณก็ได้นะคะก็ฝึกไปด้วยกันเรียนไปด้วยกันค่ะนะคะ ใบขับขี่ที่จำเป็นนะ แต่ก่อนเราอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นนะเพราะถ้าเราไปอยู่นอกเมืองหรืออะไรที่การจราจรการ openbaar vervoer เนาะการขนส่งมวลชนไม่สะดวกอะไรใบขับขี่สำคัญมากเลยนะคะลูกมีกิจกรรมเยอะ สามีก็ไม่ว่างนะคะเราก็อยากไปโน่นมานี่เนาะ จะ รถไฟก็อยู่ไกลรถบัสก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้ว เกิดเหตุด่วนเนี่ยคนที่นี่เขาอยู่ใครอยู่มันเนาะเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกันเราจะไปเรียกใครมาพาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นะเราจอดหน้าบ้านนะว่ากุญแจวางอยู่บนโต๊ะแต่ไม่มีปัญญาไปไหน มันก็ไม่โอเคเนาะถ้ามีไว้ก็ดีนะคะก็เรียนไปด้วยกันค่ะนะคะ เราสอบ theorie ผ่านแล้วนะคะทฤษฎีผ่านแล้วก็จะไปสอบขับกันนะคะ ส่วนสอบขับก็จะถ้าไปได้อะไรมาในแต่ละวันในแต่ละครั้งก็จะได้มาอัปเดตให้การฟังนะคะว่าเราจะอะไรยังไงนะคะแต่ตอนนี้เราเอา theorie ให้ผ่านก่อนเนาะโอเคค่ะมาต่อกันค่ะกับคำว่า Koelvloeistof มันคือน้ำยาหล่อเย็นนะคะใช้เพื่อลดความร้อนของเครื่องนะคะถ้าเราไปขับเนี่ยเขาจะให้เราเปิดห้องเครื่องอะเนาะแล้วก็ถามว่าอะไรอะไรอะไรเราต้องชี้ได้นะหนึ่งในนั้นก็คือไอ้ Koelvloeistof นี่แหละเราต้องรู้ว่าไอ้ตรงน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยนะคะเกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็ start and stop นี่คือคำว่า inschakelen goed voor de milieu ก็คือรถสมัยใหม่ปัจจุบันนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับมอเตอร์ไซค์อ่ะมีสตาร์ทอัตโนมัตินะคะแค่กดปุ่มไม่ใช่หมุนกุญแจแล้วทุกวันนี้แค่กดปุ่มนะคะ อย่างรถเราถ้าเราผ่อนมันก็จะดับไปแต่พอเราเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งมันก็จะขึ้นมาใหม่อย่างนี้ค่ะแบบนี้ก็ ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ Ruitenvloeistof อันนี้คือ เขาเรียกว่าไม่ให้น้ำแข็งเกาะกระจกรถเวลาที่มันจะใช้เมื่อถ้าอากาศเย็นอากาศติดลบมีหิมะเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยค่ะจะต้องใช้นะไม่งั้นมันก็จะเกิดเนาะเกิดไอน้ำแล้วก็เป็นน้ำแข็งเกาะนะคะเขาก็จะใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็Winterband ล้อรถวิ่งในฤดูหนาวนะคะจะใช้เมื่ออากาศต่ำกว่า 7 องศาลงไปนะคะตั้งแต่ 7 องศาลงไปนะคะถ้าเราใช้เราจะสังเกตว่าคือมันจะเกาะถนนได้ดีขึ้นแล้วก็ระยะเบรกก็จะสั้นเข้านะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวมันจะมีปัญหาบ่อยก็คือถนนมันจะลื่นแล้วก็เป็นน้ำแข็งนะคะถ้าล้อธรรมดาเนี่ยจะขับแล้วจะมีปัญหาว่าเบรกไม่อยู่มันไหลนะคะแล้วก็ไม่คลิปมันไม่เกาะถนนนะคะเราตึง ในช่วงฤดูหนาวนะคะตั้งแต่อากาศตั้งแต่ 7 องศาลงมาเนี่ยคุณจะต้องมี winterband นะคะ นะคือเป็นล้อรถยนต์ที่วิ่งในฤดูหนาวนะคะ ส่วนความหนาของดอกยางนะคะ profiel เนี่ย profiel ความหนาของดอกยางนะ Winterband มันจะอยู่ที่ 4มิลลิเมตรแล้วก็ยางธรรมดาในวิ่งในฤดูซัมเมอร์ปกติจะคือ 1.6มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ส่วนรถที่เขาใช้ลากนะรถลากที่พ่วงท้ายรถเราได้เนี่ยก็ความหนาของดอกยางก็อยู่ที่ 1.6 เหมือนกับยางที่วิ่งธรรมดานะคะ Gas loslaten นะคะ เมื่อไหร่ที่เราต้อง gas loslaten นี่คือเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องเบรกหรือต้องลดความเร็วนะคะ หรือว่าอะไรยังไงมาดูกันนะคะเขาว่าถ้ามีน้ำขังบนถนน สิ่งที่คุณต้องทำคือ gas loslaten นะคะ แล้วก็คุณขับไปถ้าล้อนี่คือความสูงของน้ำคือล้อจมน้ำนี่แหละ คุณจะต้องทำไงคุณก็ snelheid verhogen นะคะ ต้องเพิ่มความเร็วแล้วก็ไม่ใช่สิ snelheid verhogen คือขึ้นเกียร์สูงนะคะ รถเนี่ยล้อรถจมน้ำเนี่ยทั้งสี่ล้อเลยคือน้ำมันขังเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือสิ่งคุณต้องทำก็คือ snelheid verhogen คือขึ้นเกียร์สูงนะคะ ส่วน ถ้าน้ำขังบนถนนธรรมดาสิ่งที่เราต้องทำคือ gas loslaten ค่อยๆค่อยๆไปนะคะ แล้วก็ ลมยางอ่อนนะคะ ให้ทำยังไงนะคะลมยางอ่อนนี่ slijtage van de band slijtage นะคะ สึกหรอ ดอกยางสึกหรอยางสึกหรอนะคะยางรถลมอ่อนทำให้ยางสึกเร็วนะคะ จะถ้า รถยางรถยนต์เนี่ยลมอ่อนเนี่ยค่ะไปไม่ใช่ให้ดอกยางสึกไวนะก็คือเราต้องตรวจสอบลมยางอยู่เสมอ การตรวจสอบลมยางก็คือตรวจก่อนที่เราจะออกเดินทางนะก่อนที่จะขับรถนะคะ ดูก่อนนะคะ แล้วดอกยางเนี่ยทำให้ เพราะยาง รถลมยางอ่อนทำให้ ดอกยางสึกไวนะคะ แล้วก็ รถลมอ่อนนะคะ จะขับเร็ว หรือจะขับช้าก็เปลืองน้ำมันเหมือนกันนะคะ ก็คือจะขับเร็วหรือจะขับช้าก็ว่าโอ้ยรถยางลมยางอ่อนจะต้องขับช้าๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ จะขับเร็วขับช้ามีค่าเท่ากันนะคะ รถยางลมยางอ่อนก็คือจะเปลืองน้ำมันนะคะ เพราะมันจะเหมือนหนักมันไม่สูปูมันไม่ไปเร็วอะมันอืดอืดอืดแล้วก็เปลืองน้ำมันนะคะ เปลืองน้ำมันในการขับเคลื่อนนะคะ การเช็คลมยางต้องเช็คก่อนออกเดินทางก่อนที่จะขึ้นขับรถนะคะ ก่อนที่จะวิ่งนะคะ ก่อนที่จะวิ่งก็คือก่อนที่คุณจะวิ่งต้องเช็คก่อนนะก่อนจะวิ่งนะคะ Stikstof Stikstof มันจะเป็นลักษณะของการเติมลมยางแล้วเขาจะมีสีเขียวกระดอกปิดปิดฝาปิดสีเขียวให้นะคะ มันจะ 4 keer langer dan normaal ก็คือมันจะอายุการใช้งานเนี่ยระยะการใช้งานนี่จะ4เท่า กว่าต่างกว่าจากการเติมลมยางปกตินะคะ นานกว่า4เท่านะคะ ยางธรรมดาระยะเบรกจะสั้นกว่า Winterband นะคะ Zomerband ระยะเบรก Remweg จะสั้นกว่า Winterband ถ้าอากาศร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอากาศร้อนเราก็ต้องใช้เราจะใช้ Zomerband ก็คือยางธรรมดาที่ดอกยางที่ 1.6 มิลลิเมตรแต่ถ้าเป็น winter อากาศตั้งแต่ 7 องศาลงมาเนี่ย ก็คือต้องใช้ Winterband นะคะ โอเคต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าหากเราเติมน้ำมันผิดอย่างเรารถเรากินเบนซินเนาะเราไปจอดตู้ดีเซลอะไรเงี้ยเติมน้ำมันผิดนะคะคุณต้องโทรแจ้ง Hulpdienst นะคะคือ ANWB นะคะคือหน่วยงานนี้องค์กรนี้เขาจะช่วยในเรื่องของรถมีปัญหาถ้าเราเป็นสมาชิกก็คือถ้าเรารถมีปัญหาที่ไหนบนทางด่วนหรือที่ไหนเขาก็จะมี หน่วย service ที่อยู่ใกล้ที่สุดเข้าไปช่วยเรานะโทรเข้าศูนย์นะคะที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยจะเป็น ANWB นะคะ Hulpdienst นะคะอย่างเติมน้ำมันผิดก็ต้องโทรหาเขานะคะช่วยปั๊มออก <laughs> นะคะ แล้วก็ส่วนความสูงของเด็กที่จะนั่งเบาะหน้าคู่กับคนขับได้ต้องมีความสูงตั้งแต่135เซนติเมตรขึ้นไปนะคะส่วนเด็กที่สูงตั้งแต่135ลงมาจะต้องนั่งเก้าอี้เด็กนะคะ Kindersitje นะคะนั่งเก้าอี้เด็ก เด็กอายุตั้งแต่12ขวบขึ้นไปต้องคาดเข็มขัดนิรภัยมีความรับผิดชอบต่อตัวเองในการคาดเข็มขัดนิรภัยแต่ว่าถ้าเด็กคือ12ขวบก็จริงแต่ตัวเล็กอ่ะยังไม่ถึง135อะไรเงี้ยตัวเล็กเวลานั่งเนาะคาดเข็มขัดว่าจะมาอยู่ตรงคอเนี่ยเนาะก็คือความรำคาญอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำได้ก็คือ zitverhogen ก็คือหาที่มารองมันจะมีที่รองเด็กนั่งนะคะช่วยให้ดูสูงขึ้นแล้วก็จะได้ไม่โดนตรงคอนะ zitverhogen นะคะ Hulpgordel คือเข็มขัดนิรภัยแบบที่รัดแค่สะโพกช่วงสะโพกนะที่เราเจอบ่อยที่เมืองไทยก็คือจะเป็นสายรัดที่รถแอร์รถสีฟ้านะคะรถแอร์ที่บริษัทแพงๆหน่อยดีๆหน่อยเขาก็จะมี hulpgordel ให้นะคะเป็นสายรัดนิรภัยให้นะคะก็คือรัดแค่ช่วงสะโพกนะคะ Driepunt gordel คือ driepunten gordel คือสายเข็มขัดนิรภัยที่มี3จุดและ3จุดคือไหล่1 gordel แล้วก็สะโพกอีก2 1 2 3นะคะตรงนี้ก็คือใช้ในรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะจะเป็นเข็มขัดที่ใช้ในรถยนต์ส่วนบุคคล แล้วก็สำหรับคนท้องก็เหมือนกันคุณต้องรีด ใหญ่แค่ไหนก็ตามคุณต้องรัดแบบ3จุดนะคะแล้วก็เด็กเด็ก2ขวบขึ้นไปสามารถนั่งเบาะหน้าคู่กับคนขับได้แต่ต้องใช้เก้าอี้เด็กนะคะ Parkeerschijf คือ ที่แสดงนาฬิกาจอดรถเนี่ยนาฬิกาจอดรถเนี่ยการตั้งเวลาคือตามคำแนะนำมันคือให้ตั้งปัดไปข้างหน้านะคะให้ตั้งปัดขึ้นนะคะไม่ปัดลงนะให้ปัดขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่จอดรถที่ต้องใช้นะคะที่จอดรถที่ต้องใช้ที่คือที่ต้องจอดที่ต้องใช้นาฬิกาจอดรถเนี่ยจะเป็นที่จอดรถที่จำกัดเวลาในการจอดนะคะเราจึงจำเป็นต้องตั้งเวลาเช็คแสดงราคาว่าฉันเพิ่งมาจอดตอนกี่โมงเลยฉันยังอยู่ในเกณฑ์เขาให้จอด2ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่เราต้องใช้นาฬิกาตั้งเวลานะคะวางที่หน้ารถให้เห็นว่าเขาจะเพิ่งมาจอดนะยังไม่ถึง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะการใช้นาฬิกาตั้งเวลานะคะเซต ส่วนในสถานในที่จอดรถที่จอดคือคนของได้ก็ส่งคนลงได้นะที่จอดรถที่แบบที่จอดรถแบบที่ต้องจำกัดเวลาจอดแล้วก็ที่ต้องแสดงนาฬิกาจอดรถเนี่ยคือสามารถจอดส่งผู้โดยสารได้สามารถส่งของได้จอดคือเพื่อขนของลงส่งของได้นะคะที่จอดรถตรงนี้นะคะที่คนพิการนะคะในการจอดรถนะคะคนพิการให้ไปก่อนเสมอนะคะจะเจอคนพิการเนี่ยต้องให้เข้าไปก่อนนะอย่างเราจะจอดรถจะเข้ารถจะออกรถอย่างเงี้ยจะทำทุกอย่างเนี่ย คนพิการต้องได้ไปก่อนตลอดนะคะคนตาบอดที่ชี้ไม้ขึ้นแบบนี้เป็น stop นะคะที่เขาชี้อ่ะหมายถึงว่าเขาจะข้ามถนนนะคะจะข้ามทางผู้ขับขี่ต้องรู้ถ้าจะเจอคนตาบอดคนพิการเขาเดินข้ามถนนแล้วชี้ไม้ขึ้นคุณต้องหยุดให้เขานะเพราะเขาจะข้ามถนนนะคะผู้ขับขี่ต้องรู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่จำเป็นต้องรู้ไม่งั้นคุณชนคนพิการนะReactietijd คือ1วินาทีนะคะการตอบสนองปฏิกิริยาโต้ตอบเราที่ต้องไวมากๆคนขับรถจะมัวคิดอยู่ช้าอยู่ไม่ได้นะชนกันพอดีนะคะ Reactietijd นะคะก็คือ1วินาทีนะคะส่วน Volgafstand อยู่ที่2วินะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะถ้าอากาศแย่ก็เพิ่มเข้าไปนะคะเป็น2เท่า3เท่าก็ว่าไปขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่อย่างน้อยต้อง Volgafstand อยู่ที่2วินาทีนะคะ ว่าด้วยเรื่องของฉลากยา ว่าด้วยเรื่องของฉลากยายาที่ติดฉลากสติกเกอร์สีแดงคือห้ามขับรถโดยเด็ดขาดนะมีผลนะคะส่วนสติกเกอร์สีเหลืองคือมีผลกับการขับรถนะคะส่วนยานอนหลับนะคะมีผลกับการขับรถแน่นอนยาอย่างอื่นก็มีผลนะคะยาอย่างอื่นก็มีผลกับการขับรถด้วยนะคะ ยาที่กินเข้าไปแล้วไปจะไม่ออกฤทธิ์ในทันทีตามที่ทราบกันนะคะยาต้องรอถึง 15-30 นาทีเนาะก่อนที่มันจะออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นการกินยา ก็คือมันจะไม่ออกฤทธิ์ในทันทีนะคะในคำถามก็จะมีข้อนี้ด้วยยาที่กินเข้าไปไม่ออกฤทธิ์ในทันทีใช่ไหมใช่นะคะแล้วยาทุกประเภทมีผลนะคะ ก็มีผลแต่ถ้าเป็นสติกเกอร์สีแดงนี่ห้ามเลยสติกเกอร์สีเหลืองมีผลกับการขับรถแน่ๆนะคะ ยานอนหลับก็มีผลนะคะ การเกิดอุบัติเหตุนะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะห้ามเคลื่อนย้ายรถโดยเด็ดขาดอยู่ยังไงให้อยู่อย่างนั้นนะคะจนกว่า ตำรวจหรือว่า hulpdienst จะมาพวกเขามีความหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาจะมาดูนะห้ามเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นนะคะการเกิดอุบัติเหตุต้อง เขาเรียกว่าต้อง beschermen สถานที่อย่างบ้านเราเขาก็จะมีอะไรขึ้นเขาต้องการที่ห้ามคนเข้าไปยุ่มย่ามห้ามคนไปทำลายหลักฐานห้ามไปเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆที่นี่ก็เหมือนกันถ้าเกิดอุบัติเหตุก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือกันพื้นที่นะคะกันพื้นที่เกิดเหตุคือไม่ให้คนแปลกไม่ให้คนส่วนอื่นเข้ามาอาจจะเข้ามาดีเข้ามาไม่ดีไม่รู้ก็คืออาจจะมาขโมยทรัพย์สินมาทำนั่นทำนี่ทำให้หลักฐานทำให้อะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะสิ่งแรกที่ต้องทำคือกันพื้นที่นะคะ คือ Plaats van de ongeval direct beveiligen นะคะ Plaats van een ongeval direct ก็คือ plaats สถานที่ที่เกิดเหตุนะคะ plaats van ongeval สถานที่เกิดเหตุ direct ในทันทีนะ beveiligen ก็คือต้องควบคุมต้อง กันพื้นที่ในทันทีนะคะ โอเค ลักษณะของคนที่อ้วกนะคะ เจออุบัติเหตุเจอคนประสบอุบัติเหตุ คนอ้วกเนี่ยเราต้องจับนอนท่าไหนนะการนอนที่การช่วยคนที่อ้วกนะคะ ในเคสอุบัติเหตุเนี่ย คือห้ามจับนอนหงายนะ ห้ามจับนอนคว่ำด้วยคือ position ที่ดีที่สุดคือการนอนตะแคงนะคะ คือถ้านอนหงายก็ไหลเข้าเนาะต้องนอนตะแคงนะคะ จับนอนตะแคง ถ้าไปเจออุบัติเหตุ อันดับแรกที่เราต้องระวังคือ เราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราโอเค เราปลอดภัยนะยังทุกอย่างโอเคนะอะไรเงี้ยต้องนะอันดับแรกคือ เราต้องระวังตัวเองก่อนนะว่าเราปลอดภัยไหมมีรถเข้ามาไหมแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาด คิดขึ้นได้หรือเปล่านะ การไปเจออุบัติเหตุเราต้องมาปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยค่ะ ต้องดูที่ความปลอดภัยของตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็เห็นคนเจ็บห้ามเข้าไปจับห้ามเข้าไปช่วย เราไม่ใช่หมอนะคะท่องไว้เลย เจอคนเจ็บห้ามเข้าไปจับห้ามเข้าไปช่วย เราไม่ใช่หมอนะคะ ดูยังไงอยู่อย่างนั้นนะคะ คนเจ็บใส่หมวกกันน็อก ก็ห้ามถอดหมวกกันน็อกเขานะคะเว้นแต่เขาจะอ้วกแล้วมันปิดหน้าปิดตามจะเข้าจมูกเข้าตาอย่างเงี้ยถอดได้นะ ถ้าไม่มีอาการอ้วกคุณเขาอยู่ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้นนะคะ อือหือ ค้อนในรถต้องเก็บไว้ใต้เบาะด้านขวานะคะ เพราะคนอื่นก็หยิบได้ คือเขาว่าค้อนเนาะค้อนใต้รถนะคะใต้เบาะรถอะเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องเคาะกระจกออกมาใช่ไหมควรเก็บไว้ ใต้เบาะแต่เป็นด้านขวานะเพราะถ้าด้านซ้ายนี่มันจะเข้าไปหยิบเอายากเฉพาะคนขับหยิบได้คนเดียวแต่ว่าถ้าเป็นด้านขวาเนี่ยคนนั่งข้างๆก็หยิบได้คนนั่งข้างหลังเข้ามาหยิบได้นะคะเขาเป็นใต้เบาะด้านขวานะ the best plek นะจุดที่ดีที่สุดนะคะ รถตกน้ำต้อง meteen wegwezen ออกมาทันทีนะ เราต้องหนีออกมาทันทีอะรถตกน้ำนะ meteen wegwezen นะคะ wezen กระจกนะคะการรถตกน้ำด้วยเราต้องทุบกระจกเนี่ยทุบตรงไหนนะคะ ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุยังไงตกน้ำหรือว่าเราออกมาจากรถไม่ได้สิถ้าเราต้องทุบกระจกออกมานะอย่างรถคว่ำรถอะไรเงี้ยเราไม่เป็นเรายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายคาที่เนาะสิ่งที่ต้องทำคือการเราต้องทุบกระจกออกมาให้ทันก่อนที่จะเกิดการระเบิดหรือการเกิดการไหม้ต่างๆนะถ้าเราขยับได้อยู่ จุดที่ต้องทุบกระจกคือทุบตรงไหนนะคะ กระจกให้ทุบตรงมุมนะคะ ขอบของกระจกนะด้านขอบนะคะไม่ทุบตรงกลางนะตรงกลางคือจุดที่แข็งแรงที่สุดนะคะ จุดที่ต้องทุบคือ zijkant คือขอบของกระจกนะคะ มุมไหนก็ได้มุมไหนก็ได้ที่เป็นรอบนอกอ่ะมันจะแตกง่ายกว่าที่อยู่ตรงกลาง ตรงกลางคือจุดที่แข็งที่สุดอย่าไปพยายามทุบมันนะคะ ให้ทุบตรงขอบนะคะ แล้วก็เหล็กกั้นข้างทางด่วนนะคะ
แล้วก็
ที่มันเป็นเหล็กกั้นอะเหล็กกั้นข้างทางด่วนนะคะ เหล็กกั้นข้างทางด่วนอยู่ข้างหลังถ้าเราต้องหลบเข้าไปน่ะ จุดที่ปลอดภัยที่สุดคือข้างหลังไปนะการจอดรถเนี่ยถ้าเรารถเจออุบัติเหตุเนี่ยถ้าเราต้องไปยืนรอความช่วยเหลือเนี่ยให้เราไปยืนหลังเข้าไป คือหลังเหล็กกั้นเข้าไปอีกนะคะ ส่วนรถเนี่ยเหล็กกั้นเข้าไป อันนี้ถือว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ ที่สุดก็คือการรอความช่วยเหลือเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ หลังไม่ใช่ยืนข้างทางนะจะข้างก็มีรถแฉลบหาเราได้ต้องไปอยู่ข้างหลังเหล็กกั้นนะคะ คือจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ จอดรถบนทางด่วนรถเสีย จุดที่ปลอดภัยที่สุดคือจอดข้างทาง ไม่ใช่บนที่เขา พื้นผิวถนนนะ in the berm ข้างทางบนหญ้านะจุดที่ปลอดภัยที่สุดคือข้างทางบนหญ้าเลยนะคะจอดข้างทางด่วนบนหญ้าแจ้งตำรวจอุบัติเหตุนะคะ ก็คือเราก็แจ้งตำรวจแจ้งอุบัติเหตุไปนะคะเว้นแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถขยับรถได้ขึ้นไปบน in the berm ได้นะคะ แล้วก็เอารถจอดข้างทางในจุด vluchtstrook นะที่เป็นสำหรับรถเหตุฉุกเฉินรถอุบัติเหตุอะไรเงี้ยรอความช่วยเหลือแต่ตัวเราเองอ่ะต้องลงจากรถไปอยู่ที่เข้าไปในยืนรออยู่ตรงหญ้าเป็นหลังเหล็กกั้นนะคะ นั่นคือจุดที่ปลอดภัยที่สุด จอดรถให้คนโบกทางคนขอขึ้นรถนะไอ้พวกขอโบกรถนะเขาเรียกว่า lifter ห้ามเลยนะบนทางด่วนจอดไม่ได้นะคะถ้าเป็นทางเล็กหรือว่าตรงปั๊มอะไรอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเป็นขึ้นทางด่วนไปแล้วจอดไม่ได้นะคะบนทางด่วนห้ามเลยนะคะ minimum leeftijd คำว่า minimum leeftijd voor het besturen ผู้จะขับขี่รถยนต์ได้นะคะผู้จะขับขี่ผู้จะ besturen กับ begeleider ก็คือกับมีผู้ begeleider มีคนดูแลนะคะ คือ 17 ปีนะคะ คนที่ต้องการคนที่ขับรถได้นะคะ อายุขั้นต่ำอยู่ที่ 17 ปี คุณเป็น bestuurder ผู้ขับขี่ ที่ต้องขับรถกับ begeleider กับผู้ควบคุมกับผู้ดูแลนะคะ โอเค อายุ 17 ปี 16 ปีครึ่งเนี่ย คนที่ 16 ปีกว่าๆเนี่ย สามารถเรียนขับรถได้แล้วนะคะ 16 ปีครึ่งเรียนขับรถได้ 17 ปีขับได้สอบได้สอบผ่านด้วย แต่ต้องมีผู้ใหญ่นั่งไปด้วยทุกครั้งนะคะ และการขับก็คือผู้ใหญ่ที่นั่งไปด้วยนี่ต้องขับรถมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ปี และต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 27 ปีขึ้นไปนะคะ จะต้องทำแบบนี้ไปจนกว่าผู้ขับขี่รายนั้นจะอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์นะคะ ถึงจะต้องไม่ต้องมี begeleider ถ้ายังไม่ถึง 18 คุณต้องมีผู้ใหญ่นั่งไปด้วย และต้องมีผู้ใหญ่คนนั้นจะต้องมีประสบการณ์ในการขับรถอย่างต่ำ5 ปี และต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 27 ปีนะคะ ไม่ใช่เพื่อนกันนะคะ โอเค ผู้เริ่มขับขี่ผู้เริ่มขับรถเนี่ยเขาเรียกว่า beginner นะเขาว่าผู้ขับขี่นะมือใหม่เนี่ย ใบขับขี่จะมีอายุอยู่ที่ 5 ปีนะคะผู้ขับใบขับขี่มือใหม่เนี่ย ผู้โชเฟอร์ผู้ขับขี่มือใหม่ ผู้เริ่มขับรถจะมีอายุอยู่ที่ 5 ปีนะใบขับขี่หลังจากนั้นก็ต่อเป็นอายุ 10 ปีนะคะ Rijklaargewicht ดูที่ไหนดูที่ป้ายทะเบียนนะสำคัญกับใครนะสำคัญกับ Belastingdienst นะคะ คนยื่นให้สัญญาณอ๋อคนยืนให้สัญญาณสัญญาณมือ Verkeersregelaar นะเวลาเราเจอนะเวลาเขาปิดถนนกั้นถนนหรือว่ามีกิจกรรมมีอะไรที่แบบจะมีคนมาเยอะๆมีรถมาเยอะๆเนี่ยเขาจะมี Verkeersregelaar มายืนโบกรถให้ทางใครไปให้อยู่นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ การกางแขนออกเขาบอกเนี่ยนะตามที่โน้ตมานะกางแขนออกคือรถนั้นต้องหยุดเหมือนไม้กั้นคือความรู้สึกเหมือนไม้มันกั้นอ่ะคือแขนสองแขนเนี่ยก็คือเป็นไม้กั้นนะก็บอกว่าเนี่ยกางแขนออกคือรถนั้นต้องหยุดเหมือนมีไม้กั้นกั้นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เอาที่ยื่นขวางออกไปข้างไหนคือข้างนั้นต้องหยุดก็อย่างแบบนี้ หรือว่าอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมข้างนั้นต้องหยุดยื่นไปข้างไหนข้างนั้นต้องหยุดนะคะ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นคือโอเคเขาจะมีมาได้ ก็อย่างถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเนาะคือ ที่มาข้างหน้าเรากับข้างหลังเราต้องหยุดแต่คนที่อยู่ด้านข้างเราที่มาตามแถวแนวเนี้ยนั่นเนี่ยมาได้แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าข้างนี้ แนบอย่างนี้แต่ข้างนี้เขียนไปอย่างนี้คือข้างเนี้ย ไปได้ แต่ข้างนี้ก็ มาได้ข้างนี้ก็มาได้แต่ ข้างหน้าก็มาได้แต่ว่าข้างหลังที่จะมาตรงเนี้ยต้องหยุดนะคะ ต้องหยุด นะเรายืนอยู่ข้างเดียวใช่ไหมข้างนี้มาข้างนี้มาได้ข้างนี้มาได้ข้างฝั่งเนี้ยก็มาได้แต่ข้างที่จะมาตรงเนี้ยห้ามมาไม่ได้คือแขนตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ก็คือเป็นเหมือนไม้กั้นอะให้ดูแบบนั้นนะคะ คือตรงเนี้ยก็คือมันไม่ค่อยยากหรอกก็มีแค่นี้แหละ หน้ากับหลังฉันน่ะหยุดฝั่งเนี้ยมาได้ ถ้าฉันอยู่อย่างนี้ หน้าก็มาได้ข้างก็ได้ข้างก็ได้แต่หลังฉันห้ามมาใช่ไหมนะคะ เอามือสองมือที่หน้าท้องต่ำลงแบบนี้นะคะต่ำลง คือให้ลดความเร็วเขาจะทำอย่างเงี้ยตำรวจเขาจะทำอย่างเงี้ยคือให้ลดความเร็วเนาะถ้าเราดูเห็นตำรวจจราจรนะเนาะเราจะเห็นให้ลดความเร็วแล้วก็ยกมือขึ้น คือทุกทางต้องหยุดเขาจะทำอย่างนี้ปะยกมือขึ้นปะ ยกมือขึ้นทุกทางต้องหยุด อาจจะยกแบบนี้ อะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเขายกมือขึ้นอย่างนี้ทุกทางต้องหยุดนะเขาบอกว่าเนี่ยยกมือขึ้นคือทุกทางต้องหยุดยกมือขึ้นทางไหนทางนั้นต้องหยุดก็ยกมือขึ้น ทางนี้ทางนี้ก็หยุดทางนี้ทางนี้ก็หยุดนะคะทางนี้ก็หยุดถ้าเขายกอย่างนี้เฉยๆก็คือทุกทางต้องหยุดนะคะ ก็หันไปทางไหนก็คือทางนั้นแหละนะคะ หันทางนี้ทางนี้ทุกทางต้องหยุดเอามือโบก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 ด้านไหนคือให้ด้านนั้นไปเขาจะทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเนาะ ไป เขาท่านี้ไปเห็นตำรวจไปเขาจะบอกนะไปก็เขาบอกไปท่าไหนก็คือเหมือนบอกให้ข้างนั้นไปนะคะ onzicht ปั่นจักรยานได้อย่างอื่นไม่ได้นะ onzicht คือห้ามขับขี่นะคะห้ามขับขี่ onzicht ปั่นจักรยานได้อย่างอื่นไม่ได้คือคุณไม่มีใบขับขี่คุณถูกใบขับขี่คุณถูกยกเลิกอ่ะ onzicht ก็ปั่นจักรยานได้อย่างอื่นไม่ได้นะคะส่วน rijverbod ห้ามขับขี่ใดๆนะคะ rijverbod นี่ระดับคือจะเป็นการทำโทษนะคะภายใน24 ชั่วโมงนะห้ามขับรถห้ามปั่นจักรยานห้ามต่างๆเลยเพราะว่าคุณเป็นคนไม่มีสตินะคะคุณอาจจะเมามึนเมาอยู่อะไรเงี้ยนะคะใบขับขี่ B นี่ก็ได้คือใบขับขี่ B สามารถมีผู้โดยสารในรถได้8คนนะคะ8คนรวมกับตัวเองเป็น9คนนะคะคือคุณขับรถตู้ได้ใหญ่สุดอะคือรถตู้มากกว่านี้ไม่ได้นะ8คนรวมกับคนขับคือ9นะคะ รถทุกคันคือต้องมีประกันนะในประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่ไม่มีนะรถทุกคันต้องมีประกันนะคะมันจะมี WA Casco เคยเล่าไปแล้วในคลิปนั้นนะแต่นี้อาจจะเป็นลักษณะการทวนเพราะเราดูหลายรอบแล้วก็จดหลายรอบกันเนาะ <laughs> จำได้นะคะรถทุกคันต้องมีประกันนะคะส่วน WA Casco เป็นประกันผู้เสียหาย ผู้เสียคุ้มครองเจ้าของผู้ก่อเหตุด้วยประกันตัวนี้คุ้มครองทั้งสองฝ่ายนะถ้าเรามีตัวนี้คุ้มครองทั้งสองฝ่าย ส่วนใบขับขี่ประเภท B Rijbewijs B นะคะรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะน้ำหนักรวมทั้งรถลากทั้งทุกอย่างที่รวมกันกับตัวรถเราแล้วก็ตัวรถลากที่เราทำได้บรรจุได้บรรทุกได้ขับได้ besturen ได้เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 3,500 กิโลนะคะ 3,500 กิโล แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Karkit Karkit คือเป็นเซตอุปกรณ์เสริมสำหรับโทรศัพท์นะที่ต่อพ่วงกับรถยนต์ได้กับ speaker กับลำโพงของรถยนต์นะคะเป็นสิ่งเดียวที่คุณสามารถคุยโทรศัพท์แล้วก็รับโทรศัพท์ในรถยนต์ได้คือต้องคุณติดตั้ง Karkit อย่างอื่นคุณจะมีที่เกาะที่ตั้งมี speaker เปิดอะไรของคุณก็ช่างไม่ได้สักอย่างสิ่งเดียวที่ทำได้ ใช้โทรศัพท์ในรถแล้วก็คุยได้นะคะแล้วก็มีรับสายได้ก็คือคุณต้องมี Karkit นะคะ ใช้ในรถได้อย่างเดียวกับโทรศัพท์แล้วก็พ่วงกับลำโพงของรถนะคะ รถพ่วง สามล้อก็คือเขาเรียกว่ารถสามล้อเนาะที่เป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะมีสองล้อสามล้อมีไม่เกินไม่มีไม่เกินมีสามล้ออ่ะ จะต้องใช้ใบขับขี่ประเภท R Rijbewijs R นะ รถกระจกข้างไม่ครบ ห้ามขับนะกระจกข้างไม่ครบที่ห้ามขับมันมองไม่เห็นข้างหลังอันตรายนะคะ รถ10ล้อมีพ่วงรถ10ล้อที่มีพ่วงนะคะที่มีพ่วงมีสองช่วงมีหลายช่วง จะไม่มีขีดนะคะ รถพ่วง10ล้อมีพ่วงไม่มีขีดคือจะเป็นป้ายสีขาวอยู่ตูดรถอะด้านท้ายสุดจะเป็นสีขาว แปลนๆเลยบ่มีเอียงเลยบ่มีขีดบ่มีเอียงเลยเป็นสีขาวแถบสีขาวคือแถบสีขาวเปล่าๆเนี่ยค่ะจะเป็นรถพ่วงที่มีพ่วงนะคะเป็นรถพ่วงที่มีหลายช่วงนะคะส่วนรถพ่วงที่ไม่มีพ่วงคือเป็นรถพ่วงเป็นรถ10ล้อที่มีช่วงเดียวไม่มีพ่วงท้ายจะเป็นรถ10ล้อถ้าดูที่ตูดรถท้ายรถมันจะเป็นแบบเนี้ยป้ายยาวๆมันจะมีแถบสีแดงด้วย เนี่ยเป็นแถบ นะอันนี้มีพ่วงจะไม่มีขีดถ้ามีขีดก็คือไม่มีพ่วง <laughs> มีพ่วงคือไม่มีขีดเป็นแถบสีขาวเฉยๆแต่ถ้าไม่พ่วงก็คือมีสีแดงๆสีแดงๆนะคะ ซ่อมเดือเม็ดแต่ซ่อมเดือ อันสีแถบสีขาวเปล่าๆนี่คือเม็ด มีช่วงมีพ่วงแต่ว่าถ้าเป็นขีดแดงๆด้วยก็คือ zonder ไม่ได้พ่วงนะคะ ขนของยื่นออกมาได้เกิน1เมตรคุณต้องมีป้ายเตือนป้ายสีแดงนะคะห้อยเตือนนะคะถ้าสิ่งของที่ยื่นออกมาจากท้ายรถนะคะที่ยื่นออกมาเกิน1เมตรคุณต้องมี สัญลักษณ์ แสดงนะสีแดงป้ายสีแดงนะคะต่ำกว่านี้ไม่ต้องห้อยก็ได้แต่ถ้าคุณจะห้อยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิน1เมตรคุณต้องห้อยแต่ถ้าไม่เกินคุณห้อยได้ไหมได้นะคะ ป้ายทะเบียนรถต้องชัดเจนห้ามมีอะไรมาบังนะคะ ส่วนรถที่มี รถพ่วงนะส่วนพ่วงท้ายของรถกระบะลากเนี่ย น้ำหนักที่750กิโลขึ้นไปป้ายที่ติดทะเบียนตรงรถลากต้องเป็นป้ายสีเหลืองตัวเลข จะต่างกับตัวเลขของทะเบียนของรถนะคะส่วนถ้า750กิโลลงมาป้ายจะเป็นป้ายสีขาวเลขที่เดียวกันกับเลขรถยนต์ที่ลากมันนะคะ ที่ขนจักรยานต้องมีป้ายทะเบียนของตัวเองนะคะมันจะมีต่อยื่นออกมาด้านหลังแล้วก็จะมีเลขทะเบียนด้วย ที่ขนจักรยานนะคะที่ขนจักรยานต้องใส่จักรยานเท่านั้นห้ามใส่อย่างอื่นนะคะเอากระเป๋าเอาอะไรไปมัดไม่ได้นะคะเอาท่อนฟืนเอาของอะไรเงี้ยไปมัดไม่ได้นะคะต้องใส่จักรยานเท่านั้นนะคะ รถลาก มันพัง ถ้าเราเขาจะถามว่ารถลากที่ต่อข้างหลังนั้นมีผลกับไฟรถไหมไฟท้ายเนี่ยมีนะคะมันบังมันทำให้มองไม่เห็นนะคะ รถลาก ระยะห่างกันอยู่ที่คือมีรถเสียต้องลากกันเนี่ยระยะห่างต้องไม่เกิน5เมตรนะคะ รถคันที่ถูกลากคนขับก็ต้องมีใบขับขี่ด้วยไม่ใช่คนที่โดนลากเป็นผู้ขับขี่ที่ไม่มีใบขับขี่ไม่ได้คนเจ้าของรถคันที่โดนลากก็ต้องเป็นคนที่มีใบขับขี่ด้วยนะเบียร์1แก้วกับ เชนิฟา1แก้วแอลกอฮอล์นี่พอๆกันนะคะไม่ต่างกันนะคะแอลกอฮอล์พอๆกัน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะเราจะ คลิปนี้พอนี้แค่นี้ก่อนนะคะดูเป็นอะไรที่ต้องท่องจำอ่ะต้องเข้าใจแล้วก็จำได้นะคะโอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าชอบนะคะกดแชร์นะคะมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเราที่กำลังอยากมีใบขับขี่กำลังสนใจอยากเรียนนะคะคือเรียนเป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะถ้าเราไปเรียนจริงๆมันจะช่วยให้เราเข้าใจแล้ว ง่ายขึ้นคือเราจะเข้าใจว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่เขากำลังท่องจำอะไรกันอยู่นะมันจะทำช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากกดติดตามนะคะเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้ใบขับขี่นู่นแหละตอนนี้เราจะมีคลิปทำเป็นใบเป็น theory นะเป็นทฤษฎีออกมาเรื่อยๆจนกว่า ฉันจะได้ใบขับขี่ถ้าจะไปเรียนขับฉันก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ได้ทิปอะไรมาบอกกันนะก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะเรียนต่อไปนะคะคืออีฉันได้คุณก็ได้นะคะไม่เป็นความลับนะคะ คอนเซปต์ของ 4 Thai Dienstverlening 4thai.nl นะคะ www.4thai.nl ถ้าฉันได้คุณก็ได้นะคะคือใช้เวลาคือมาอยู่นานแต่ไม่เคยคิดอยากได้ใบขับขี่แต่ตอนนี้มาอยู่บ้านนอกอ่ะมันต้องมีแต่ถ้าฉันได้ใบขับขี่คุณก็ได้นะคะถ้าฉันทำได้คุณก็ทำได้ คอนเซปต์ของเราค่ะ 4 Thai Dienstverlening นะคะเพื่อคนไทยนะคะ 4 Thai โอเคค่ะเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ